องค์ความรู้ เพลงหน้าพาทย์ชำนาญ โดย นายสมศักดิ์ ทัดติ โขนยักษ์ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนาฏศิลป์ไทย โขนยักษ์ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ ความพิเศษของเพลงหน้าพาทย์ชำนาญ
เพลงหน้าพาทย์ ชำนาญนะครับ ความพิเศษของ เพลงหน้าพาทย์นี้ก็คือ หน้าทับที่เราเรียกว่าหน้าทับชำนาญคำว่าหน้าทับนี่ก็คือ การตีการบรรเลงของตะโพนกับกลองนะครับซึ่งมีลักษณะ สอดรับกันนะครับเราเรียกว่าเป็นหน้าทับ แล้วก็ หน้าทับนี่จะเป็นตัวกำหนด ท่ารำต่างๆด้วยครับ อันนี้ เพลงหน้าพาทย์นี้เราจะต่อไปอาจจะ ต่อไป อาจจะพร้อมๆกับเพลงตระหมายความว่าเพลงตระเนี่ย เราจะเริ่มต่อตั้งแต่เพลงตระนิมิตก่อนครับสำหรับหน้าพาทย์ที่เรียกว่าเป็นหน้าพาทย์เพลงครูนะครับ คำว่าหน้าพาทย์เพลงครูอธิบายนิดนึงก็คือเป็นหน้าพาทย์ที่ใช้กับตัว ละครตัวเอก ตัวเสนาเนี่ยบางทีใช้ไม่ได้ครับเพราะว่า อะไรศักดิ์ไม่ถึงกับเพลงนะครับต้องเป็นตัวเอกเท่านั้นที่จะรำทีนี้ ที่เราครอบกันเราก็จะต่อเพลงหน้าพาทย์ที่เรียกว่าตระนิมิตก่อน นะครับตระนิมิตแล้วก็อาจจะเป็นตระเชิญหรือเพลงตระประเภทอื่นๆในขณะเดียวกันเราก็จะต่อเพลง ตระบองกันกับชำนาญเนี่ย ต่อเข้าไปด้วยนะต่อเนื่องไปด้วยนะครับ ตอนนี้ หน้าพาทย์ชำนาญเนี่ยเขาก็จะใช้ หน้าทับที่เราเรียกว่าหน้าทับชำนาญนะครับมันก็จะมีอยู่สองเพลงที่ใกล้เคียงกันนะครับก็คือตระบองกันกับชำนาญ นะครับใช้หน้าทับนี้นะครับ ครับตอนนี้พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า หน้าผ้าที่ครูกล่าวมาแล้วทั้งหมดเนี่ยเราจะบรรเลงสองเที่ยว หมายความว่าเที่ยวหนึ่งแล้วก็ต่อด้วยเที่ยวสอง ยกตัวอย่างเช่นตระนิมิต ถ้าเราลำเนี่ยเราก็จะลำสองเที่ยว นะครับ รวมทั้งตระทุกอย่างหมดเลยนะครับตระเชิญตระปฐมไพรตระสันนิบาต รวมทั้งตระที่เป็นเพลงครูต่างๆนะครับ เช่นตระนารายณ์บรรทมศิลป์ต่างๆเนี่ยก็บรรเลงสองเที่ยวเหมือนกันครับเวลาเราลำเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าเราลำสองเที่ยว ตระบองกันก็เช่นเดียวกันก็ลำสองเที่ยวชำนาญก็เช่นเดียวกันลำสองเที่ยวเหมือนกัน แต่ข้อพิเศษหน่อยหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือว่าชำนาญเนี่ย เขาจะ ทอนลดทอนหน้าทับในเที่ยวแรกลงไป เที่ยวแรกนี่จะไม่เต็มว่างั้นเถอะนะ ถ้าลำเราก็จะสังเกตได้ว่าสำหรับตัวยักษ์เนี่ยถ้าลำเราจะน้อยกว่าเที่ยวหลัง แต่เที่ยวหลังนี่ก็จะเต็ม นะครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกต อย่างที่ครูกล่าวมาครับ
โอกาสที่ใช้
สำหรับตัวยักษ์แล้วเนี่ย น่าจะใช้แปลงกายได้เช่นเดียวกับ ตระบองกันแต่ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะใช้ตระบองกัน เคยเห็นตระบองกันซะมากกว่าแต่เพลงตระบองกันกับชำนาญเนี่ย มีที่ใช้เหมือนกันครับ อีกอันหนึ่งก็คือว่าเราใช้ในการทำพิธีของ ตัวยักษ์ต่างๆนะครับคือตัวยักษ์เนี่ยเนื้อหาเนี่ยก็จะมีการทำพิธีกรรมต่างๆนะครับ ให้เกิด ความสำเร็จเช่นการชุบศรการรับหอกอะไรต่างๆเนี่ยให้เกิดความสำเร็จขึ้นมา พิธีกรรมตรงนี้ เราก็ใช้สามารถจะใช้เพลงหน้าพาทย์ ชำนาญได้ เช่นกันนะครับ
หลักของท่ารำในเพลงหน้าพาทย์ชำนาญ
มันจะมีเพลง ที่คล้ายกันก็คือเพลงตระบองกันนะครับตระบองกันเนี่ยบางทีครูก็จะต่อให้เราก่อน คือหมายความว่าการรำเพลงตระบองกันนี่คือเต็ม ส่วนชำนาญเนี่ยเราก็ตัดท่ารำลงไปเพราะเพลงน้อยกว่าในเที่ยวแรกนะครับครูเน้นนะในเที่ยวแรก เพลงก็จะน้อยกว่าหน้าทับก็จะน้อยกว่าเพราะฉะนั้นเราต่อเต็มไปก่อนคือต่อ ตระบองกันก่อน แล้วพอชำนาญแล้วก็ตัดทอนท่ารำ ไปหน่อยหนึ่งนะครับเช่น ท่าอย่างเช่นท่านี้เสร็จปุ๊บมาไหว้อีกข้างหนึ่ง เราไม่ต้องยักตัวเราตัดออกไปแล้วก็ไปทำท่าขึ้นท่าได้เลยครับ ซึ่งตรงเนี้ย ครูบาอาจารย์ก็จะต่อท่าระบองกันก่อนต่อท่าเต็มไว้ก่อนส่วนตัดเนี่ยง่ายเพราะว่าเราก็ไม่ต้องยักตัวสองครั้งเราก็ตัดทอนออกไปครับ
ได้รับการถ่ายทอดมาจากใคร
ก็เป็นครูทางนาฏศิลป์ครูบาอาจารย์เราที่ถ่ายทอดกันมาตามบางทีในชั้นเรียนนะฮะเราเป็นระบบชั้นเรียน ตอนนั้นครูก็ยังจำไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าในชั้นเรียนจริงๆเนี่ยจะต่อกับใครก็ไม่ทราบนะครับน่าจะเป็น คุณครู ครูหยาดช้างทอง นะครับ ก็มีหลายท่านด้วยกันนะครับ แล้วก็วนกันมาสอนในชั้นเรียนเนี่ยบางทีเราจำไม่ค่อยได้ว่าตอนนั้นเราอยู่ชั้นปีไหนแล้วก็ ใครต่อให้นะสรุปว่าเป็นครูทางฝ่ายโขนกันแล้วกันนะครับมี พ่อครูหลายท่านที่สอนนะฮะเช่นครูทองเลิศมงคลนัท ครูหยาดช้างทอง ครูอลามนี่มาตอนหลังนะครับ ครูอลามอินทรนัท แล้วก็มีครูเจริญเวชเกษมด้วย แล้วก็มีอีกหลายท่านนะครับ ครู ที่เป็นข้าราชการประจำก็จะมีครูจตุพร พัฒนาวราหะครูชินศรีปู ครูที่เป็นข้าราชการทั้งหลายนี่ ก็ดูแลเหมือนกันครับ เพลงหน้าพาทย์นี้ มันก็อาจจะมีเรียกว่ามีข้อควรระวังนะมันจะผิดง่าย นะครับโดยเฉพาะเพลงไอ้ตรงที่เราลงหน้าทับ ที่เราลงหน้าทับไม้กลองให้พอดีกับท่ารำเนี่ยอันนี้ก็จะผิดง่ายแล้วก็ สมัยเดิมเนี่ย ก็รำไม่ค่อยตรงกับจังหวะหรือทำนองเพลงเท่าไหร่นะครับ ครูก็มาจับได้ว่าเราเนี่ยควรจะต้อง ท่องทำนองเพลงเนี่ยอยู่ในใจด้วย เช่น น้อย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 เท่งทิ้งต้อมไอ้คำว่าเท่งทิ้งเนี่ยมันหมายความว่าตะโพนแล้วก็ต้อมนี่ก็คือกลองเขาลง ครูก็มาให้เด็กท่องตรงนี้อันนี้มันเป็นทำนองเพลงของ ตระบองกันนะครับตระบองกันซึ่ง อาจจะไม่ตรงกับชำนาญเท่าไหร่นะครับคือเราท่องไปแล้วก็เท่งทิ้งต้อมเด็กก็จะลงได้เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าท่านเราฟังหรือ เฉพาะตะโพนกลองอย่างเดียวไม่ ได้ฟังทำนองบางทีก็ฟังยากนะครับแล้วก็ลงผิดพลาดได้ง่าย ส่วนอันนี้ก็จะมีเนื้ออีกอันหนึ่งนะครับ ก็จะมีชำนาญนี่ก็จะ ทำนองอีกแบบหนึ่งซึ่งไม่เหมือนกันนะครับ
ความสำคัญของเพลงหน้าพาทย์ในการเรียนการสอน
ความสำคัญของการเรียนเพลงหน้าพาทย์นะครับ เพลงหน้าพาทย์ทุกเพลงนะครับซึ่งเราถือว่าเป็นเพลงครูเนี่ยครูบาอาจารย์ก็จะสอนเราว่าอย่าให้ผิดอย่าให้พลาด เพราะฉะนั้น เวลาที่เราเรียนเราศึกษาหรือเราแสดง ก็ต้องมีสมาธิ ต้องมีใจจดจ่ออย่าไปคิดเรื่องอื่น ต้องมีสมาธินะครับ แล้ว ก็ จะไม่ผิดจะไม่พลาดนะครับอันนี้จะช่วยได้ถ้าเรา หลุดไปนะสมาธิไม่อยู่กับตัวหรือหลุดไปนิดนึงบางทีพลาดไปนะอันนี้ก็ ครูบาอาจารย์ก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับโดยเฉพาะการรำเพลงครูผิดเนี่ยบางทีครูบาอาจารย์ก็บอกว่าอันนี้ไม่ได้นะต้องมาขอเข้ามาครู โบราณนะครับต้องมารำหน้าครูใหม่ต้อง มีเครื่องขอเข้ามาครูอะไรต่างๆซึ่งสรุปว่าไม่ควรจะรำผิดพลาดนะครับ อันนี้ ก็ถือว่าเป็นเพลงครูเช่นเดียวกันครับเพลงเนี้ยเพลงหน้าพาทย์ต่างๆเนี่ย ที่อยากจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเพลงหน้าพาทย์นั้นเรารำตามอำเภอใจไม่ได้เราต้องรำตามเพลงเพราะว่าเพลงท่านเป็นประธาน นะเราจะรำออกไปแล้วบอกดนตรีตามนี้ไม่ได้นะครับเราต้องรำตามเพลงเท่านั้นนะครับแล้วก็ ที่สังเกตก็คือว่าเราจะรำยังไง ให้ สวยงามด้วย โดยเฉพาะเพลงชำนาญเนี่ยมันจะมีกิริยายักเยื้องต่างๆเช่น ในท่าของเยื้องในท่าของยักษ์ตัวในท่ายักษ์ตัวเราก็ต้อง คำนึงว่าเราจะต้องมีเกลียวด้วยต้องเน้นเกลียวข้างด้วยนะครับ ต้องมีเกลียวข้างที่เราฝึกสองไส้เอวมาก็ต้องเอามาใช้ การเยื้องตัวต่างๆนี่ก็ต้องฝึกนะครับ การเยื้องตัวครูทำให้ดูนิดนึงนะครับเยื้องตัวต่างๆเหล่านี้ เนี่ยอันนี้บางคนบางครูบางท่านถ้ามีลักคออะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องเก็บรายละเอียด บางคนบางท่านท่านก็ไปเฉยๆครูบางท่านท่านมีเล่นยักคอเยื้องคอด้วย ก็ต้องดูเก็บรายละเอียด การเรียนเพลงหน้าพาทย์สูงๆเนี่ยนอกจากว่าจังหวะลงแม่นยำท่ารำต้องสวยงาม แล้วก็จะต้องเก็บรายละเอียดของครูบาอาจารย์ด้วยนะครับจึงจะถูกต้องสมบูรณ์